มาตอบการบ้านนักเรียนกันเป็นภาพนี้นี่อันนี้เป็นภาพแรกเลยที่นักเรียนเข้าคอร์สเรียนมาก็จะต้องทำภาพนี้นะทีนี้พอตอนที่มิมจะตอบใช่ไหมมิมก็จะมีมือถือเครื่องนึงวางอยู่ตรงหน้าแล้วก็จะมีมือถืออีกเครื่องนึงเอาไว้อ่านแชทพอตอนที่นักเรียนทักมาใช่ไหมแล้วก็จะมี iPad อีกหนึ่งตัวเอาไว้วางด้านหน้าตรงนี้เพราะว่าพอตอนที่เราจะต้องตอบคอมเมนต์เนี่ยคือเราจะต้องใช้มือถือในการถ่ายภาพแล้วก็จะอธิบายนักเรียนไปว่าอะไรมันเกิดอะไรขึ้นตรงไหนมันดีตรงไหนมันไม่ดีอะไรอย่างนี้ทีนี้เดี๋ยวมิมขอตอบคอมเมนต์ก่อนแล้วเดี๋ยวมิมจะมาสรุปให้ฟัง นี่อันนี้คือผลงานนักเรียนที่เดินเส้นเป็นการหารอบมือมาซึ่งนักเรียนอ่ะเคยฝึกมาอยู่แล้วก่อนหน้านี้คือมาฝึกกันในคอร์สนี่แหละเพราะว่าก่อนหน้านี้นักเรียนก็ไม่เคยมีพื้นฐานไม่เคยอะไรมาเลยก็เข้ามาเรียนหาอุปกรณ์ส่งกันให้กันตอนแรกอะนะคือแบบว่ามาจากศูนย์จริงๆพอตอนทำไปสักระยะหนึ่งกลายเป็นว่าทำแล้วก็หายไปเลยช่วงหนึ่งมิมก็ไม่ได้ถามเหตุผลว่าเกิดอะไรขึ้นแต่สิ่งที่มิมแนะนำนักเรียนด้วยความจริงใจที่สุดของความเป็นครูนะมิมก็บอกกับนักเรียนไปว่าถ้าจะฝึกอ่ะพยายามฝึกให้ต่อเนื่องเพราะไม่งั้นน่ะมันจะกลายเป็นว่าเราฝึกเสร็จแล้วเราหยุดเรากลับมาฝึกอีกเราหยุดเรากลับมาฝึกอีกเราหยุดอ่ะมันจะเหมือนเป็นการแบบช่วงเวลาตรงนี้มันเหมือนเราทิ้งเปล่านะเพราะว่าใดๆแล้วอ่ะมันเหมือนความรู้มันไม่ได้เป็นกอบเป็นกำอ่ะพอเราอยากจะทำจริงๆอ่ะเราก็ต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่ซึ่งนักเรียนอ่ะลงคนจริงไปแล้วด้วยนะสักคนจริงไปแล้วด้วยแต่ว่าหยุดไปพักใหญ่เลยพอกลับมาปุ๊บคราวนี้ต้องมาเดินเส้นใหม่ต้องมาแบบหารอบมือใหม่อะไรใหม่แล้วมันทำให้มิมรู้สึกแบบว่าเสียดายเวลาแทนนักเรียนมากๆที่มิมบอกอย่างเงี้ยมันเป็นเพราะว่ามิมเคยเป็นแบบนี้มาแล้วมิมเคยทำแล้วก็หยุดทำแล้วก็หยุดแบบนี้มาแล้วด้วยความที่เราแบบเราไม่ได้ตั้งใจอ่ะแล้วแบบว่าพอเจอปัญหานิดหน่อยนิดหน่อยเราก็เลิกทำพอเจอปัญหานิดหน่อยนิดหน่อยเราก็เลิกทำใช่ไหมมันกลายเป็นว่างานของเรามันไม่ต่อเนื่องเพื่อนๆคนที่เขาทำพร้อมๆกับเราอ่ะเขาไปถึงไหนตอนไหนแล้วอ่ะแต่เราอ่ะยังไม่ได้ครึ่งของเขาเลยอ่ะและตรงเนี้ยมันทำให้มิมรู้ว่าท้ายที่สุดแล้วอ่ะนักเรียนจะรู้สึกแบบไหนนักเรียนจะรู้สึกยังไงมิมก็เลยเหมือนแนะนำให้นักเรียนไปว่าตอนที่เราทำอ่ะเราก็ทำให้มันเต็มที่ไปเลยอย่าทำทำหยุดหยุดแต่ถ้าเรารู้สึกว่าช่วงนี้ไม่มีเวลาทำไม่ได้คือฝึกไม่ได้จริงๆจะไม่สามารถฝึกได้จริงๆสิ่งที่มิมจะแนะนำคือหยุดก็หยุดไปเลยอย่าทำหายทำหายทำหายหยุดคือหยุดให้เต็มที่ไปเลยแล้วพอตอนที่เรากลับมาทำอีกครั้งหนึ่งอ่ะเราก็ทำให้มันเต็มที่อย่าทำทำหายหายเพราะว่าไม่งั้นอ่ะความรู้เราอ่ะมันจะไม่เพิ่มขึ้นเว้ยมันเหมือนแบบว่าเราทำ5นาที10นาที20นาทีแต่เราทำไม่ต่อเนื่องอย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นว่าไอสิ่งที่เราปั้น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 มาพอสักระยะหนึ่งที่เราลืมเราทิ้งมันไปอ่ะเรากลับมาอีกทีนึงอ่ะเราก็ลืมเกือบหมดแล้วอ่ะมันเหมือนแบบเราก็ทิ้งเวลาไปทิ้งเวลาไปทิ้งเวลาไปถ้าเราจะทำให้เต็มที่แต่ถ้าเราแบบไม่ว่างจริงๆทำไม่ได้จริงๆก็คือหยุดก็คือหยุดไปเลยแต่ถ้ากลับมาทำปุ๊บต้องกลับมาทำแบบให้เต็มที่